สวัสดีค่ะ นิดขออนุญาตรีวิวน้องค่ะ ติดตามกันมานานเพิ่งได้เจอนะคะ อบสมุนไพรตบหน้าใสนวดหน้าสวยด้วยวิธีธรรมชาติ ไปดูวิธีการทำงานค่ะ ว่าครั้งแรกน้องจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนค่ะ จัดของใส่บาตรไปด้วยกันค่ะ มีขนมคุณลูกค้าซื้อมาฝากค่ะ ผัดบรอกโคลีกุ้งสดค่ะ แล้วก็กาแฟค่ะนะคะ ก็ไปคู่กับขนมค่ะ
อันนี้นะคะ วิสนิจจาปชาปชายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
รูปก่อนทำนิดขออนุญาตน้องถ่ายไว้เพื่อเปรียบเทียบค่ะ ขั้นตอนแรกมายกกล้ามเนื้อหน้ากันนะคะ น้องยังอายุไม่เยอะค่ะ กล้ามเนื้อก็ตกไปเล็กน้อยเองค่ะ
เอ่อการอบสมุนไพรนะคะ ที่หนังศีรษะแล้วก็ ฝ่าเท้าค่ะ
ขั้นตอนการอบข้อหม้อคืออบภายในค่ะ แล้วก็มาอบนะคะ ทั้งตัวคือเข้ากระโจมค่ะ พออบ อ่า สมุนไพรได้ที่นะคะ มั่นใจว่าอ่อนตัวได้ที่แล้ว นิดจะมาจัดแต่งไขมันบนใบหน้าให้เข้ารูปค่ะ น้องยังอายุไม่มากค่ะ อ่า ปัญหาก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มีเพียงแต่ว่า อ่า มีหลุมสิวค่ะนะคะ มีรอยสิว แล้วก็มาสครับเซลล์ที่เสื่อมสภาพค่ะ อ่า สิวอุดตันก็หลุดร่อนใน ในขั้นตอนนี้ค่ะนะคะ มาลงกาแฟเพื่อปรับเม็ดสีผิวนะคะ แล้วก็มันมีรอย อ่า สิวอยู่ด้วยก็เลยปรับตัวนี้เลยค่ะ พอก่อนที่จะล็อกทุกครั้ง มาเช็คไขมันค่ะ เช็คกล้ามเนื้อหน้านะคะ อ่า ส่วนไหนที่ไม่เข้ารูปนี่ต้องจัดแต่งให้เข้ารูปก่อน ก่อนที่จะล็อกทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะนะคะ อ่า ผลพลอยได้ของการล็อกหรือคะ ล็อกเพื่อให้ไขมันที่เราปั่นได้ที่นะคะ ให้มันอยู่ในรูปที่เราต้องการนะคะ ให้มันแข็งตัวค่ะนะคะ อ่ะ สิวเสี้ยนสิวอักเสบค่ะ เซลล์ที่เสื่อมสภาพก็หลุดร่อนค่ะ นี่จะมาปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดค่ะ เพื่อปิดรูขุมขนแล้วก็ เอ่อ ปิด เอ่อ รอยสิวที่หลุดร่อนนะคะ แล้วก็มามาร์กด้วยแตงกวาแช่เย็น เพื่อเติมเต็มวิตามินให้กับผิวค่ะ แตงกวานี้จะใช้ค่อนข้างสดมากนะคะ มาปั่นเจลแก้ไข้เพื่อเก็บรายละเอียดของไขมัน ส่วนไหนที่มันไม่เข้าที่ค่ะนะคะ
ไม่ออกถึงจะออกเลยนะวันเนี้ย
อ่าขั้นตอนสุดท้ายหัวใจสำคัญของการทำงาน
เห็นไหม
นิดจะต้องตบวิตามินนะคะ เพื่อ อ่า บำรุงอย่างล้ำลึก เพราะว่าคุณลูกค้าอบสมุนไพร แล้วก็รูขุมขนเปิดทั้งหมดไงคะ ก็เลยต้องตบวิตามินเข้าไปบำรุงค่ะ
ไม่ยอมออก
คุณขา สามชั่วโมงน้องได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณน้องที่ไว้วางใจช่างบ้านๆให้ดูแลนะคะ อันนี้รูปทำแล้ว อันนี้รูปก่อนทำค่ะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าน้องได้มากน้อยแค่ไหน